มีคนไข้เคยถามหมอนะคะ ว่าการทำเด็กหลอดแก้วเนี่ยใช้ไข่แช่แข็งหรือว่าไข่สดอันไหนดีกว่ากัน อธิบายก่อนว่าไข่แช่แข็งหมายความว่าเก็บไข่เสร็จแล้วเอาไปแช่แข็งก่อน แล้วค่อยละลายออกมาเมื่อเราต้องการใช้ แต่คำว่าไข่สดก็คือเก็บเสร็จแล้วเอามาทำเด็กหลอดแก้วเลยนะคะ ต้องบอกว่าไข่สดดีกว่าไข่แช่แข็งแน่นอนค่ะ เพราะว่าเซลล์สืบพันธุ์นะคะ เมื่อเราเก็บออกมาแล้วจะสามารถไปปฏิสนธิได้ มันจะต้องมีการแยกของโครโมโซมของไข่ เพื่อที่จะมาเชื่อมกับโครโมโซมของฝั่งสเปิร์มค่ะ ดังนั้นไข่สดก็จะทำให้มีการเชื่อมหรือว่า matching กับสเปิร์มได้ดีกว่า เจริญเป็นตัวอ่อนได้ดีกว่าค่ะ แต่ถ้าไข่แช่แข็งนะคะ ก็จะต้องดูก่อนว่าเวลาที่แช่ไปแล้วละลายออกมา ไข่สามารถที่จะ recovery หรือฟื้นตัวมาแลกเปลี่ยนเซลล์โครโมโซมกับสเปิร์มได้มากน้อยแค่ไหนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราจะรอใช้ไข่สดในอนาคตกว่าที่เราจะได้ใช้แล้วอายุเรามากขึ้น เราก็ต้องไปเสี่ยงกับสภาพของไข่ที่เสื่อมสภาพลงค่ะ ดังนั้นจริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องรอไข่สดเพื่อใช้นะคะ สามารถที่จะเก็บไข่แช่แข็งไว้ตอนนี้ได้เลย อย่างน้อยมีสต็อกไข่แช่แข็งของเราไว้ใช้ก่อน เพื่ออนาคตที่ดีค่ะ อยากรู้ว่าเราเหมาะกับการใช้ไข่แบบไหน แช่แข็งหรือไข่สด ทักมาคุยกับเราได้ค่ะ ที่ Fertiva Clinic นะคะ